สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็น เพิ่งจะเลิกงาน เพิ่งจะเลิกจากตอกช่องลม เพิ่งจะเลิกออกมาจาก โรงอิฐ นี่ว่าจะมารดน้ำผักนี่แหละ พาทุกคนเดินเล่นก่อน บรรยากาศตอนเย็นเนาะ หมาเห่า โอ้ย ว่าจะรดน้ำผัก มือยังเปื้อนแต่ปูนอยู่เลยเนี่ย เมื่อวานนี้มาพรวนดิน ให้เผือก ตรงโน้นน่ะใบเตยน่ะ ใบเตย เพิ่งเอามาปลูกมันยังไม่ติดดี มันยังไม่ติด ฟักทองต้นเนี้ย ไม่รู้จะติดไหมเนี่ย ยังไม่เห็นโตไปไหนเลย ผักปังก็ยังเอาเปาะแอะแปะอยู่ แต่ถั่วงามแล้วล่ะ เริ่มติดฝักแล้วเนี่ย เห็นไหม ฝักมัน นี่เป็นฝักละ เช้าขึ้นก็เดินมาดู เย็นมาก็เดินมาดู มาดูทุกวัน นี่ก็เริ่มแล้วเนี่ย นี่ก็เริ่มออกฝักแล้วเห็นไหม เดี๋ยวก็ได้กินแล้วไม่ต้องซื้อเขาละ ดอกมัน นี่ก็อีกสองฝัก เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะ คนปลูกผักอะ่ะ เข้าท่าเข้าท่า มะระนี่อ่ะ นี่เป็นลูกละเห็นไหม นี่เยอะด้วย ร่องผักรวมอันนี้นะมีทุกผักเลย งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ พาเดินดูร่องผักเหมือนเดิม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ bye bye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า